คุณครูต่ออุศนีเกตนนท์ค่ะ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีเบื้องต้นนะคะสำหรับการเริ่มต้นใช้งานในแอปพลิเคชัน Zepeto ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแอป Zepeto นั้นเป็นยังไงนะคะ ก็ไปที่ Play Store กันเลยค่ะ กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ search หาคำว่า Zepeto นะคะ ตามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะทุกคนตรงนี้เลยนะคะนะ search หาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าติดตั้งเลยค่ะ นะคะเมื่อเรากดติดตั้ง Zepeto เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวิธีการตั้งค่าเบื้องต้น หรือวิธีการใช้งานเบื้องต้น หรือในหมวดหมู่ของเมนูต่างๆของ Zepeto นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันในครั้งนี้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Zepeto นี่นะทุกคนก็มียอดวิวของผู้ใช้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถช่วยงานนะคะ ช่วยในการรีวิวสินค้า หรือแม้กระทั่งการโปรโมทรูปภาพอะไรต่างๆ ให้กับเราได้ดีทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ดีในการโฆษณาสินค้าหรือประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ นั่นเองนะคะสำหรับยอดวิวในการในการดาวน์โหลดเนี่ยก็ประมาณ สามถึงสี่ ดาวเกือบเกือบห้าดาวทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวสักครู่เราไปที่แอป Zepeto นะคะ ตอนนี้ก็ทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปทำการเปิดกันเลยค่ะ นะเมื่อเปิดเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นภาพนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ภาพตัวการ์ตูนเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะมารังสรรค์นะคะ ความสนุกให้กับเรานะคะ ตอนนี้นะคะให้เรากดเลือกคำว่านะคะ กดแตะคำว่ายอมรับก่อนนะคะ อันดับแรกนะนะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ยอมรับแล้วก็ถัดไปนะคะหนึ่งครั้งนะ เพื่อให้แอปพลิเคชันนะคะทำการ ประเมินค่านะคะ ประเมินเ, เกี่ยวกับข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวข้อมูลต่างๆ ก็สามารถสอดแทรกหรือพิมพ์เพิ่มไปนะคะ ในแอปได้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ให้เขาทำการโหลดก่อนนะคะ ใช้เวลาในการโหลดค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีลูกเล่นหรือว่ามีการเคลื่อนไหว movement ต่างๆ ของตัวการ์ตูนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเทียบในหมวดหมู่ของคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นจะเป็นต้องเป็นลักษณะของคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ที่มีการ์ดจอที่สูงๆนะคะ อย่าเป็นการ์ดจอต่ำไม่ได้นะคะ เอาละค่ะต่อไปเนาะเราก็จะไปที่หน้านี้นะคะ ตรงหน้านี้ค่ะ ก็ให้เรานะคะ กดคำว่า ล็อกอินนะคะ ตรงนี้ให้กดคำว่าล็อกอินนะคะ ตรงนี้เลยกดล็อกอินนะคะ แตะหนึ่งครั้งนะคะ ก็สามารถที่จะล็อกอินนะคะ ได้หลากหลายช่องทางนะทุกคนนี่ดูตรงนี้เลยนะคะล็อกอินได้ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือล็อกอินด้วย Facebook นะคะ Twitter นะคะ ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าแอปแอป Talk อะค่ะแอป Talk ได้เหมือนกันนะคะ ก็กด อันนี้ขออนุญาตเชื่อมต่อไปที่ Facebook ละกันนะคะ กดหนึ่งครั้งเนาะ นะคะแอปพลิเคชันก็จะทำการผูกนะผูกมัดกับ แอป Facebook ของเรานั่นเองนะคะเราก็ดำเนินการต่อในชื่อของเฟซของเราเลยนะคะ นะหลังจากนั้นก็จะทำการประเมินผลนะคะแล้วก็ ให้เรานะคะเข้าไปเลือกค่ะเลือกระบุเพศนะคะว่าเราจะใช้ในในการในการทำการ์ตูนตัวนี้นะคะว่าเราจะเป็นเลือกเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนั่นเองนะคะแล้วก็กดเลือกเพศไปเลยค่ะนะหรือใส่วันเดือนปีได้นะคะหากท่านจะระบุวันเดือนปีนะคะหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านเลยนะคะแล้วก็กดถัดไปค่ะอ๋ออันนี้ไม่ไม่ได้นะคะต้องใส่วันเดือนปีนะคะต้องใส่วันเดือนปีเข้าไปค่ะ ขออนุญาตใส่วันเดือนปีก่อนนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยนะคะกดโอเคเลยนะคะหลังจากนั้นเลือกเพศแล้วเนาะก็กดถัดไปเลยจ้ะ นะคะเขาก็จะให้เราดูเกี่ยวกับเงื่อนไขนะคะในการใช้งานแอปนี้นะคะท่านก็เพียงแต่กดคำว่ายอมรับไปเลยนะคะตรงนี้นะกดยอมรับเลยนะคะหนึ่งครั้งนะแล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ นะเราเลือกเพศแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ เอาละค่ะทีนี้ค่ะหน้าตาของแอปก็จะให้เรามาเลือกนะคะระบุตัวละครนั่นเองค่ะให้เราเลือกตัวละครของเราว่าจะเป็นตัวละครแบบไหนนะคะเนี่ยเห็นไหมคะถ้าเป็นเพศหญิงนะคะคุณต้องการรูปร่างลักษณะแบบไหนเลือกได้เลยนะคะนี่เขามีฟอร์มให้เราเลยแบบนี้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราไปแต่งตัวไปแต่งหน้าแต่งตาของตัวละครของเราได้นะคะแล้วแต่ที่เราจะระบุหรือรังสรรค์ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูต่อเองขอเลือกระบุตัวละครก่อนนะคะครูต่อเลือกตรงนี้นะก็กดคำว่าเริ่มเลยค่ะ นะก็จะไปตรงนี้เลยนะคะเมื่อเริ่มเสร็จแล้วเห็นไหมคะตัวการ์ตูนก็จะมาแล้วนะคะทีนี้ค่ะตรงนี้นะคะจะให้ดูข้างบนก่อนนะทุกคนอันนี้คือเหรียญที่เราสามารถใช้ซื้อเสื้อผ้าให้กับน้องการ์ตูนของเราได้นะคะอันนี้เหรียญที่เราสามารถเลือกซื้อได้นะคะก็ให้ดูก่อนนะคะรวมไปถึงเมนูด้านล่างค่ะก็จะเป็นเมนูไม้อันนี้ก็เกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเราอะทำการตกแต่งตัวการ์ตูนเสร็จแล้วนะคะหรือว่าซื้อนะคะหรือว่าซื้อเสื้อผ้าอะไรนะคะตรงเนี้ย สินค้าที่เราซื้อแล้วหรือว่าสั่งแล้วเนี่ยจะมาอยู่ตรงไม้ตรงนี้นะคะรูปหัวใจนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งนะคะนี่เป็นการปรับแต่งรูปร่างหน้าตาลักษณะของเรานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันเนาะอ่ะมาเริ่มที่กดคำว่าไม้ตอนนี้เห็นไหมคะอ่าอันนี้สามารถดูได้อันนี้เป็นเป็นเสื้อผ้านะคะเป็นเสื้อผ้าหรือจะเป็นผมนะคะรูปร่างหน้าตา